Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed. And I had seven days since I tried to rip a chapter out my mind.
มีผู้อันมีผู้นึงชวนอยู่เพิ่นชวนว่าชวนไปเล่นหุ้นบ่เพิ่นว่าหั่นบ่จำเป็นต้องร่ำรวยมีเงินมีทองมีรถหรูขี่คือคุณนายเพิ่นขี่ไปเมื่อกี้นี่พี่น้อง อันเพิ่นว่าหั่นคนทุกข์คนจนคนบ่มีเงินมีซ่านก็เล่นหุ้นได้เพิ่นว่านะก็เลยเอ้า มันนั่นมันแม่นบ่เฮาบ่มีเงินนี่ไดเฮาสิเล่นหุ้นได้นอ โอ้ยบ่มีปัญหาไปหาเฮาโลดละว่าหั่นเอาสิพาเล่นละว่าสิแหละแต่ว่าได้เงินดีได้เล่นหุ้นนี่นะ โอ้ขน้อยก็สนใจแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เอ้าก็เลยตัดสินใจว่า ไปก็ไปว่ามื้อนี้หั่น ก็เลยว่าอั่นออกมาหาเพิ่นนี่แหละพี่น้อง วันนี้ข้าน้อยสิพาไปพบกับลาวเด้อผู้เพิ่นสิพาไปเล่นหุ้นนะพี่น้อง ตามมา เอ้าอยู่นี่เนี่ยสบายดี
สบายดี
เอ้าว่าสิพาไปเล่นหุ้นติ
เล่นหุ้นปะพาไปเล่น
<laughs> ไปเล่นจังไหนล่ะเล่นหุ้น
มาบ่ได้ลงทุนอีหยังได้เงินโลดนะ
เพิ่น
หุ้นอย่างนี้
แม่นบ่
แม่น
โอ้เพิ่นว่าบ่ได้ลงทุน แต่ว่าได้เงินดี
ได้เงินดีแต่ก็
โอ
สน้ใจก็ตามมาเด้อ
สนใจก็ตามมาสิพาไปหยังมาเนี่ย
มาเล่นหุ้นนี่แหละหุ้นนี่แม่
ฮะ
สองสัญชาติพม่ากับลาวมาหุ้นกันเสียหญ้าให้เพิ่น
อันนี้บ่
แม่นค่ะ
พี่น้องเพิ่นว่าหุ้นอันนี้ หุ้นอันนี้โอ้ยสมพอบ่ได้ใช้เงินใช้คำนะพี่น้อง มาพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าหุ้นอันนี้ได้หุ้น หุ้นอันนี้จ้ะมาพี่น้องค่ะจะพาจะพาไปเบิ่ง หุ้นอันนี้ หุ้นอันนี้บ่
นี่แล้วเล่นหุ้นหุ้นกันพม่ากับลาวเสียหญ้า
ว้าย
นี่แหละเล่นหุ้น
โอ้ย
หุ้นกันมาเสียหญ้าให้เพิ่น
อ่ะหุ้นอันนี้พี่น้อง
เอ้า เบิ่งเอาเด้อ ได้เงินดีอยู่เด้
ได้เงินดีแม่นบ่เล่นหุ้นอันนี้
ดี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 ได้เงินดี
โอ
มาต้อนเช้าแรงก็ได้โลด
โอ้
ไม่ได้ลงทุนเด้อจ้ะ
เอาสัน ผู้ใดสนใจกระทักมาได้อพี่น้อง <laughs> ว่ากันมาเล่นหุ้นซอยเด้อ